สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Moonstar เงินต่างประเทศ วันนี้เราก็จะนำธนบัตรเก่านะคะ มาให้ได้รับชมกันนะคะ เป็นธนบัตรแบงก์เก่านะคะ เป็นของสาธารณรัฐแผ่นดินใหญ่นะคะ ปีคศ 1940 นะคะ เป็นธนบัตรเก่าอายุกว่า 86 ปีแล้วนะคะ เป็นยุคที่สาธารณรัฐยังตั้งรัฐบาลอยู่ที่แผ่นดินใหญ่นะคะสำหรับแบงค์นี้ ซึ่งออกใช้หมุนเวียนในแผ่นดินใหญ่นะคะ โดยธนาคารแห่งประเทศจีนนะคะ ในเมืองจุงกิง ในปีหมิ่นกัวที่ 29 นะคะ โดยว่าจ้างบริษัท American Banknote Company นะคะ เป็นผู้พิมพ์นะคะ ธนบัตร 100 หยวนนี้นะคะ และเป็นชนิดราคาสูงนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ภาพด้านหน้าแบงก์ก็จะเป็นภาพของ ดร.ซุนยัตเซนนะคะ ประธานาธิบดีคนแรกนะคะ เป็นพระบิดาแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ ซึ่งเป็นผู้นำนะคะ ปฏิวัติซินไห่ ซึ่งนำไปสู่การโค่นล้มราชวงศ์ชิง สิ้นสุดระบบการปกครองโดยจักรพรรดิในประเทศจีนนะคะ ซึ่งมายาวนานมากเลยนะคะ กว่า 5,000 ปีนะคะ และอักษรจีนนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นภาพหอสักละฟ้านะคะ เป็นอาคารใหญ่ที่สุดในวัดแห่งสวรรค์นะคะ ของกรุงปักกิ่งนั่นเองนะคะ สภาพแบงก์ก็การใช้งานมานานแล้วนะคะ แต่ก็เก็บไว้ทรงคุณภาพนะคะ ทางประวัติศาสตร์ เป็นแบงก์ที่เก่านะคะ หาดูได้ยากมากเลยนะคะ ถ้าใครมีนะคะ ได้ครอบครองก็ควรเก็บไว้ให้ดีนะคะ แบงก์ 100 หยวนนะคะสำหรับแบงก์นี้นะคะ ณวันนี้ถ้าเกิดแลกเป็นเงินไทยนะคะ ก็จะได้อยู่ที่ 472.36 สตางค์นะคะสำหรับวันนี้นะคะของการแลกเงินนะคะ จะสวิงขึ้นลงตามเศรษฐกิจโลกนั่นเองนะคะสำหรับค่าเงินนะคะ แล้วก็ในภาพแบงก์ก็จะเห็นตัวเลขใหญ่ชัดเจนมากเลยนะคะ จะมีแต่ด้านหลังอย่างเดียวนะคะ จะมีเลข100 หยวนถึง 7 จุดเลยนะคะ และปีจะเห็นอยู่ใต้ตรงเลขนั่นนะคะ สังเกตดีๆนะคะ ซึ่งแต่ละแบงก์และแต่ละประเทศนะคะ แต่ละเหรียญนะคะ ต่างก็มีมนต์เสน่ห์ซึ่งแต่ละประเทศเช่นกันนะคะ ซึ่งคงความอนุรักษ์ความเก่าความสวยงามนะคะ เป็นลวดลายต่างๆของประเทศนั้นๆนะคะ เป็นอีกประเทศหนึ่งนะคะ ประเทศจีนที่มีบุคลากรเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ การคมนาคมนะคะ ซึ่งต่อยอดมาถึงไทยเราจนทุกวันนี้เช่นกันนะคะ ถือว่าทันสมัยมากๆเลยนะคะสำหรับประเทศจีนนะคะ ท่านใดที่ชอบสะสมนะคะ ก็จะชอบกันนะคะ เรื่องสะสมไม่ว่าจะเป็นแบงก์เก่าเหรียญเก่านะคะ สะสมไว้เพื่อเอานำมาเก็บไว้ดูความสวยงามหลากหลายนะคะ ซึ่ง หายากมากเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบสะสมนะคะ ชมคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามถูกใจให้กันและกันด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดชมคลิปถัดไปกับ Moonstar เงินต่างประเทศ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ